โตแล้ว
อืม
เอาหมอนคืนมา ทำให้เต็มที่จะโอบจะกอดจะจูบตามสบาย
ฮะ ฮะ
อ่ะ
อันนี้คือซีนอะไรนะ
ไม่ต้องมีซีนไหนจินตนาการสิ
จินตนาการว่าจะแยกกันเหรอคะ
จินตนาการว่า มัน
จินตนาการว่าโตแล้วแล้วเป็นยังไงแล้วอ้อนเธอยังไง
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกับพี่จะเล่นละครอย่างเงี้ยพี่อาจจะคิดอะไรขึ้นมาเป็น story ใหม่เลยไม่จำเป็นต้องมาจากละคร
อาจจะแบบ
อ่ะเฮ้ย
พี่ตะวันคะ หนูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าหนูอยากให้พี่อยู่กับหนู พี่จะไปไหนคะ พี่ยังไม่ไปไหนเลย พี่จะไปไหนทำไมพี่ถึงยื่นใบลาออก
พี่จะไปต่างประเทศค่ะ
พี่จะกลับฮ่องกงเหรอ
ขอลาออกนะคะ
ทำไมต้องลาออกด้วยไอ้เราไม่ให้ออก
คือเส้นเรื่องมันไม่ชัดเอางี้ หยุดก่อน พี่ตะวันพี่จะลาออกแล้วตะวันบอกว่า
โอ้โห
ฉันจะลาออกพี่จะไปอยู่กับพี่ยุทธ
ฉันจะลาออก พี่จะไปอยู่กับพี่ยุทธ
เพื่อให้มันมี story เกิดความไม่งั้นได้ทำอะไรไม่ถูก
พี่จะไปฝึกงานกับพี่ยุทธแล้วพี่ไม่อยากเป็นบริการน้องอีกต่อไป
แล้วต้องมาอยู่กับพี่ยุทธพี่ยุทธก็จะยืนรออยู่หน้าบริษัทเลย
อ่า
พี่ยุทธจะยืนอยู่หน้าบริษัทเลย
พี่ยุทธยืนตรงนี้โอเค
โอเค
นึกออกใช่ไหม
โอเคค่ะ
ตัดใจเลย
5 4 3 2
กูจะโดนด่าแน่เลยวันนี้
โอเค
พี่ตะวันไอล่าบอกกี่ทีแล้วว่าอย่ายื่นใบลาออก พี่ตะวันจะไปไหน ครับ
พี่จะลาออกไปอยู่กับพี่ยุทธละค่ะ
ทำไมต้องไปอยู่กับพี่ยุทธด้วย เขาเงินเดือนเยอะกว่าไอล่าหรือไง
พี่ยุทธคะ เงินเดือนหนูเยอะกว่าหรือเปล่าคะ
หนูให้พี่ตะวันเดือนละ120,000พี่ยุทธให้เงินเดือนพี่ตะวันเท่าไหร่คะ
ไม่ได้ให้นะแต่ก็ให้ตะวันเข้ามาถือเงินพี่
โอ้ ลาก่อนนะไอล่า
รักแพงจริง แล้วพี่ยุทธรู้ได้ยังไง
ว่า อะไร
ว่าเงินไอล่าจะน้อยกว่าพี่ยุทธ
ไอล่าจะเป็นไอดอลออกงานครั้งละหลายแสนแต่พี่ทำงานมาหลายสิบปี
อืม
หนูทำงานมา7 ปี อยู่ใน
แต่สำหรับพี่เข้าใจว่าสำหรับตะวัน
ช่อง 3
ค่ะ
เรื่องของเราอะเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องสำคัญใช่ไหม
สำคัญค่ะ
ทำไมตะวันเป็นคนอย่างนี้
เห็นไหม
ไม่สำคัญค่ะ ไอล่า ไอล่าทำให้พี่เสียใจพี่จำเป็นต้องลาออกค่ะ
หนูไม่คิดเลย ว่าพี่จะเลือกถือเงินลุงยุทธ
จบเลยมาตะกี้ยังพี่ยุทธอยู่ดีๆอันนี้ยกเป็นตัวอย่าง ในเรื่องเนี่ยมีเพลงด้วย
ใช่ค่ะมีสอง
แล้วทั้งคู่เนี่ย ได้โอกาสในการร้องเพลงด้วยตัวเอง
ค่ะใช่ค่ะ
คนละกี่เพลง